ไปเลยไม่ต้องเถียงนะ
พ่อแม่
ขอบคุณที่ทุกคนมาส่งเม่าชุนเข้าเรือนหอที่เหลือก็จัดการเองนะ
แต่ว่าองค์หญิงคืนนี้เข้าเรือนหอนะถ้าไม่ให้มีกวนเสียประเพณีแย่เลย
ข้าไม่ทำให้พวกเจ้าผิดหวังหรอกข้าเตรียมเหล้านารีแดงแพงๆไว้สองไหใหญ่เดี๋ยวเขาจะดื่มกับทุกคนเองดีไหม
ทุกคนงั้นพวกเราไปดื่มเหล้ากันดีกว่านะ
นี่ป้าหวังคืนนี้เหนื่อยแล้วนะเดี๋ยวไปเอาอั่งเปาที่พ่อบ้านจีนแล้วก็ไปพักผ่อนซะ
ขอพระทัยองค์หญิงเพคะ
หมอแม่ดีนะที่มาทันไม่งั้นโดนพวกเขาแกล้งแย่แน่เลย
ตอนนี้นะหม่อมแม่ช่วยลูกได้แต่ที่เหลือ ลูกต้องจัดการเองนะเข้าไปได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยหมอแม่
ไปสิ
หูหยินวันนี้เจ้าหนีข้าไม่พ้นแล้ว
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ข้าล้มจริงๆไม่ข้าไม่ได้แกล้งอ่ะ
ไปตายซะ พี่ตามช้าก็ตกขนาดนี้ยังไม่เคยแตะต้องผู้ชายเลย
ข้าตัวขนาดนี้ก็ไม่เคยแตะต้องผู้หญิงเหมือนกันนะ
อย่าเข้ามานะ ไม่อย่างนั้น เอาสิเอาสิ ทับ
เจ้าใจเย็นๆก่อนนะวางกรรไกรลงก่อนวางลงก่อนนะ เมื่อกี้ที่ข้าบอกว่าเจ้าหนีไม่รอดเป็นเพราะว่าโจรป่าจับเจ้ามา ข้าแค่อยากถามไถ่เจ้าที่ไหนได้เผลอเมาซะก่อนสะดุดล้มลงตัวเจ้าข้าไม่ได้คิดร้ายนะ อย่าว่าแต่เจ้าตกใจเลยข้าเองก็ตกใจนะ เพราะเราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก แต่ไม่ต้องห่วงนะอยู่ในนี้ปลอดภัยมากมีเวรยามแน่นหนาโจรป่าบุกเข้ามาไม่ได้หรอก
ฮะ แบบนี้ก็ออกไปยากเลยสิ
ก็ไม่เชิงอ่ะมีอยู่ที่หนึ่งเข้าออกได้ตามใจ
ที่ไหนเหรอ
รูสุนัขในสวนไงเล่า <laughs>
一梳梳到尾，二梳白发齐眉，三梳儿孙满地，初归新抱。